สำหรับวันนี้ สำนักข่าว9ล้านวิวขอหยุดพักเรื่องการหาเสียง จะมาทำงานเกี่ยวกับ ข่าวความเคลื่อนไหวที่เวียดนามมาเยี่ยมเชียงใหม่เป็นอย่างไรนั้นเชิญรับฟังครับ คณะสื่อมวลชนเวียดนามเป็นแขกของสมาคมนักวิทยุโทรทัศน์และผู้สื่อข่าวเชียงใหม่ ระหว่างวันที่ 23 ถึง 28 เมษายน 2566 โดยมีโปรแกรมเข้าคารวะผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ในวันที่ 24 เมษายน 2566 เวลา 15.00 น.ที่ศาลากลางจังหวัด โดยมีท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ทำการแทนผู้ว่าซึ่งติดราชการ ก็วันแรก ให้การต้อนรับที่สนามบินเชียงใหม่ แล้วพาไปเลี้ยงอาหารกลางวันมื้อแรก ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวลีลาซึ่งอยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ก็เมนูเด็ดๆมีหลายอย่างทั้งผัดไทยก๋วยเตี๋ยวบะหมี่ ซึ่งผมก็เลือกเอาเมนูที่ไม่ต้องปรุงก็คือ เส้นเล็กต้มยำรสชาติไม่ต้องเติมพริกไม่ต้องเติมน้ำตาลไม่ต้องเติม น้ำส้มใดๆก็อร่อยถูกใจ ส่วนคนอื่นๆก็เลือกทานตามใจชอบ ชาวเวียดนามก็สั่งผัดไทย เพราะอยากชิมอาหารไทย ก็เลือกคำว่าผัดไทยเป็นอย่างไรนั้นก็ต้องรอสอบถาม สื่อมวลชนจากเวียดนามว่าเขาถูกใจกับรสชาติผัดไทยหรือไม่ จากนั้น ก็พาไปศึกษาธรรมชาติ พาไป เยี่ยมชมที่ปางช้างแม่แตงของดร.อะไรนะนามคุณชัยเลิศที่ลงสมัครสสงวดเนี้ย เบอร์ 10จำไม่ได้ว่าใช่หรือเปล่า เขตอำเภอแม่แตง เป็นเขต 4นะครับก็เขตนั้นก็มี ผู้สมัครดังๆหลายคนหลายพรรค ซึ่งก็มี แต่ละคนก็มีจุดเด่นมีให้เลือก ใครรักใครชอบใครก็เลือกตามใจรักตามใจปรารถนาใครนโยบายพรรคไหนนโยบายดีก็เลือกพรรคนั้น ส่วนใครไม่เลือก ไม่ได้นะครับ จะนอนหลับทับสิทธิ์ไม่ได้ต้องเลือก เพราะว่า ทาง รัฐบาลเขาให้สิทธิ์แล้วว่าคุณจะเลือกใคร นี่ฮะคณะเวียดนามนั่งเกวียน เทียมวัว ก็สนุกสนาน จากนั้นก็ไปนั่งหลังช้าง โอ้โหอันนี้นี่ผม บันทึกภาพไม่ได้เลยเพราะถือกล้องไม่ได้เลย ตื่นเต้นแล้วก็หวาดเสียวมากๆ ก็มือก็จับ ที่นั่งไว้อย่างเหนียวแน่น เพราะกลัวจะหล่นนะครับ โคลงเคลงโคลงเคลง อันนี้คือบรรยากาศที่ เข้าพบกับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ท่านวรวิทย์ชัยสวัสดิ์ ก็มารับหน้าที่แทน เพราะผู้ว่ามีราชการสำคัญ เห็นไหมครับ นักข่าวสาวของเวียดนาม นั่งทำข่าวรายงานแบบสดๆเลย ขณะที่ เข้าพบท่านรองผู้ว่าแล้วก็แลกเปลี่ยน ความคิดเห็นซึ่งกันและกัน จากนั้นก็พาไป เยี่ยมชม ที่ไนท์ซาฟารี ไปชมบรรยากาศซึ่งเวียดนามยังไม่มีนะฮะ ก็ไป ได้รับการต้อนรับอย่างดีจากคณะของเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี แต่มา ขัดใจนิดหน่อย จุดที่รปภ.ไม่เข้าใจว่า ชาวคณะได้ติดต่อกับผู้บริหารไว้แล้วว่าจะมาเยี่ยมชมก็ไม่ค่อยให้การต้อนรับมารยาทไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะรปภ.ต้อง มีการอบรมกันสักเล็กน้อย เพื่อให้การต้อนรับนักท่องเที่ยวเนี่ยได้ประทับใจไม่ใช่ว่า นักท่องเที่ยว ไม่ประทับใจกับการ บริการของรปภ.ในคลิปต่อไปเราก็จะจัดทำในลักษณะนี้รายงานให้รับทราบต่อไปนะครับ
บริษัทชวิสาโซน ผู้ผลิตและจำหน่ายเครื่องทำโอโซนรายแรกของเมืองไทย ที่จดลิขสิทธิ์ไว้เมื่อ 20 ปีที่ผ่านมา สร้างก๊าซโอโซนที่มีคุณสมบัติฆ่าเชื้อโรคได้รวดเร็ว ทำลายกลิ่นสารเคมีและก๊าซพิษที่ไม่พึงประสงค์ได้อย่างดีเยี่ยม
วนัสนันเชียงใหม่จำหน่ายของที่ระลึกของฝากหลากหลายชนิด ตั้งอยู่3แยกเชียงใหม่แม่โจ้วงแหวนรอบแรก โทร 053-240-829 หมู่บ้านใจแก้วเอราวัณ บ้านแห่งคุณภาพ บริหารงานโดย ป้าแดงหรือคุณจันฉายใจสัน ราคาไม่แพง มีมากกว่า 30 โครงการให้ โรงแรมเชียงใหม่ ไนท์บาซ่าบลูติก ตั้งอยู่ใจกลางเมือง ที่พักสะอาดปลอดภัยไปมาสะดวก ที่สำคัญราคาไม่แพง ข้าวขาวหอมมะลิตำบลหนองแหย่ง หุงขึ้นหม้อหอมขาวและนุ่ม ติดต่อท่านกำนันสุนทรชัยศรีอ้าย
บีโก้ ผงและน้ำยากำจัดปลวก ปลอดภัยกับผู้ใช้ อันตรายสำหรับปลวก เพราะผลิตจากพืชพันธุ์และแร่ธาตุธรรมชาติ